นี้เราจะวิ่งจากมีนบุรีเข้าหนองจอกนะฮะเส้นนี้ เลียบคลองแสนแสบเหมือนกัน แต่ให้ดูบรรยากาศนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เส้นทางเดิมมันเนาะดูสิ ก็ adventure เหมือนเดิมให้พอได้เร้าใจ มีสะพานมาใหม่ นี่ฮะ แวบ เอาละ นี่ฮะลักษณะทางเดิมๆก็ จะค่อนข้างแคบนิดนึง ทาง เส้นต่อจากแสนแสบแต่เอาจริงๆเท่าที่ดูเนี่ย มีนบุรีถือว่าสมบูรณ์โอเคเลยนะใช้ได้ละแจ๋วเลยอันนี้ก็เราจะไปดูว่าหลังจากมีนบุรีนะฮะหนองจอก เส้นนี้คือเส้น เข้าหนองจอกนะฮะ หรือ ที่คนพื้นที่เรียกบ้านนอกกรุงเทพ มาดูนี่ ก็จะเห็นตั้งแต่เส้นทางนะฮะ ยังคงความคลาสสิกอยู่ ดูบรรยากาศตะคงตะไคร่พร้อม อันนี้เราวิ่งฝั่งซ้ายเป็นหลักนะฝั่งขวาดูค่อนข้างจะชำรุดมากกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้เราก็มาอัปเดตรูทไปในตัวนะฮะ ที่เห็นความแตกต่างก็จะเห็นจะเป็น มีนบุรีฮะส่วนอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่ารูทนี้เป็นรูทที่เราเอาไว้วิ่งจากเจ้าพระยาไปแม่กลองอ้อไม่ใช่ไปบางปะกง ก็คือเกาะแสนแสบเป็นหลัก เราก็มาอัปเดตกันว่า ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะ อะไรดีก็ว่าดีฮะอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้างเปลี่ยนไปทางที่ดีก็โอเคเลย นะฮะ ทางชีวิต นี่ฮะอันนี้คือคลองแสนแสบนะฮะหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแสนแสบมีทางแบบนี้ด้วยเหรอ นี่ฮะ แต่ก่อนช่วงจากเลียบด่วนนะฮะ มาตลาดขอมเรียนก็อารมณ์นี้ฮะตอนนี้ทำใหม่ละทำเหมือนด้านในละ นี่คือยังได้บรรยากาศเดิมๆอยู่เลยฮะ ก็ บ้านๆเลย เห็นไหมฮะจุดตัด เป็นไม้ ให้ได้พอตื่นเต้น นี่ฮะเห็นไหมดูฝั่งนู้นพื้นเขียวแป๊ดเลยฮะ ไม่ค่อยได้ใช้กัน นี่คือบรรยากาศที่เราวิ่งมาเรื่อยๆ คือหลายคนถามว่าแสนแสบมุดได้ถึงไหนฮะก็ยังยืนยันคำเดิมนะมุดได้ถึงบางปะกงนั่นแหละฮะ แต่ก็เราก็จะต้องเกาะ เส้นเลียบคลองบ้าง เส้นรองบ้างสับไปสับเข้าสับออกแต่ว่าอย่างรอบนี้เรามาวิ่งเนี่ย ต่อ เราเห็นได้ชัดเลยว่าจุดที่ดีขึ้นแล้วอย่างมีนบุรีนี่คือแบบ คิดว่าอนาคตน่าจะโอเคเลย เพราะพัฒนาไปเยอะมากครับ ส่วนทางไปหนองจอกก็ยังเหมือนเดิม ก็ ยังสาหัสสากันเหมือนเดิมฮะ เส้นทาง วิถีชีวิตจากชุมชนริมคลอง เด็ก นี่ บึงทรายกองดิน กลับจากโรงเรียนกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลำบึงใหญ่ ไปต่อ นี่6 นาทีกว่าแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะอันนี้อยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีอยู่นะ สุเหร่ากองดิน คือลักษณะทางอย่างเงี้ยฮะก็เลยไม่ค่อย ถ้าสมมติมือใหม่มาครับปั่นทางปูนไม่แข็งก็เลยไม่ค่อยอยากจะพามา เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ว่าทางค่อนข้างแคบ สองสำหรับคนกลัวฮะทางริมน้ำแล้วก็ สามคือเส้นทางจะค่อนข้างชำรุดนะฮะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยใช้เส้นทางย่านนี้จัดทริปเท่าไหร่ เพื่อความปลอดภัยนะฮะแต่หลาย ๆ จุดที่เห็นก็มีบางจุดทำรั้วบ้างทำอะไรบ้าง คือทำออกมาดีนี่ ต้องขอชื่นชมเลย แต่ว่าเส้นทางในหลาย ๆ หลาย ๆ เส้นทางฮะก็ยังเป็นลักษณะนี้อยู่ พอสมควร นี่ฮะ มันจะฉลับซ้ายฉลับขวาฮะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ จัดทริปลำบากถ้าจะพามา ก็จะเป็นเฉพาะแบบสายแข็งจริงๆ เห็นสะพานไม้ข้างหน้าไหม เหมือนเดิมเลย ให้ดูว่าชันแค่ไหน แล้วเป็นไม้ด้วยนะ ดูซะก่อน เอาละ โอ้โห คาน ชำรุดเยอะมาก แข็งแรงไหมเนี่ย เก็บคานไว้หลักแล้วกันนะ โอ้โห ข้ามไปก็ลุ้นไป อยากโครมพอ ครับ เดี๋ยวนะ ต้องเบรกก่อน